สองเก้าครับ โอ้รถธรรมดาที่สองเก้าธนบุรีน้ำตกเหมือนเดิมครับ จอดสนิท ไม่ใช่ลงสนิทดิครับ อะตอมครับ บีบแบบนี้ใช่เหรอครับอะตอม เครื่องแคสนะครับ สี่หนึ่งห้าสี่ ไปแล้วสี่หนึ่งห้าสี่ครับอะตอมเครื่องแคสไปแล้ว โอเค เดี๋ยวก็อัปเดตนะครับ